ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีและนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่วมกันแถลงผลงาน หนึ่ง ปีรัฐบาลเพื่อไทยผลสำเร็จและความพึงพอใจในงานสัมมนาของพรรคเพื่อไทยที่ใช้ชื่องานว่าเพื่อไทยเพื่อประชาธิปไตยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยที่จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวในฐานะผู้รับผิดชอบงานปราบปรามยาเสพติดและปราบปรามการทุจริตว่าตลอดหนึ่งปีที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศนั้นนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้การปราบปรามยาเสพติดและการปราบปรามการทุจริตเป็นนโยบายเร่งด่วนซึ่งตนในฐานะผู้รับผิดชอบได้กำหนดยุทธศาสตร์การปราบปรามยาเสพติดให้อยู่ภายใต้หลักนิติรัฐนิติธรรมเพื่อคืนเยาวชนสู่สังคมรวมทั้งการปราบปรามยาเสพติดที่ได้ผลสกัดพื้นที่การนำเข้ายาเสพติดทั้งสี่ภาคแล้วก็สามารถจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้จำนวนมากและในระยะยาวจะต้องสร้างชุมชนสีขาวให้เกิดขึ้นทั่วประเทศภายในเวลา สี่ ปีที่รัฐบาลทำงานบริหารประเทศ นอกจากนี้นะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยังยืนยันว่าการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลชุดนี้จะไม่มีอย่างแน่นอนและหากว่าฝ่ายค้านต้องการตรวจสอบก็ยินดีแล้วก็มั่นใจว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นานถึง แปด ปี
มีรัฐบาลชุดไหน ที่คิดหาเงินเข้าประเทศ โดยเรื่องท่องเที่ยว ท่านนายกได้ตั้งผมเป็นประธาน ดูแลความสงบเรียบร้อยเรื่องการท่องเที่ยว เพื่อตั้งเป้าอีกห้าปีข้างหน้า จะหาเงินเข้าประเทศให้ได้ ปีละสองล้านล้าน มาเฟียไม่มีแล้ว คิวต่างๆ แท็กซี่ป้ายดำที่ข่มขู่นักท่องเที่ยว ผมเรียกตำรวจมา บอกท่านนายกสั่งมาว่า จังหวัดไหนใครทำไม่ได้ เดี๋ยวจะหาคนมาทำแทน
ทางด้านของนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะก็กล่าวถึงการทำงานในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาว่ารัฐบาลสามารถลดงบประมาณขาดดุลของประเทศจาก สี่แสนล้านบาทเป็น สามแสนล้านบาทภายในหนึ่งปีอีกทั้งรัฐบาลมุ่งหวังว่าจะสามารถดำเนินการไปเรื่อยๆจนกว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศจะเข้าสู่งบประมาณที่สมดุลโดยคาดว่าจะต้องใช้เวลากว่า สิบ ปีค่ะนอกจากนี้นายกิติรัตน์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐบาลสามารถลดอัตราการว่างงานได้น้อยลงอีกทั้งจะดำเนินการสร้างแรงงานภายในประเทศโดยการยกระดับฝีมือแรงงานและกำหนดค่าแรงขั้นต่ำให้ผู้ใช้แรงงานได้รับความเป็นธรรมทั่วประเทศรวมถึงการลดการจ้างแรงงานประเทศเพื่อนบ้านให้ลดน้อยลงด้วยค่ะ
ขออนุญาตกราบเรียนว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยที่เราพูดกันนะครับผมก็ยังจะคงมีความหวังมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้เศรษฐกิจโตโดยไม่รวมเงินเฟ้อเนี่ยนะครับในอัตราร้อยละเจ็ดต่อปีแต่ว่าหน่วยงานต่างๆก็อาจจะมีการปรับการเจริญเติบโตลงไปบ้างนะครับจาก ที่เคยคาดว่าเป็นหกบางหน่วยงานก็อาจจะปรับลดลงมาเป็น ห้าจุดห้า หรือ ห้าจุดหก เนี่ยแต่ขออนุญาตชี้ว่าหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยวันที่ผมได้กราบเรียนว่าเราจะทำงานเพื่อหวังเป้าหมายเติบโตเจ็ดนั้นท่านก็อยู่ที่ระดับประมาณสี่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านค่อยๆปรับตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ